นี่มาเป็นถึง อี พี สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ มันสามสามเดือนใช่ไหมหลังจาก on แล้วก็ถ่ายจริงๆเราอยู่กับตัวละครกับซีรีส์เรื่องนี้มาก็เกือบปีแล้วแบบ แล้วเหมือนวันนี้ก็ได้ส่งตัวละครกลับไปในนิยายในนิยายของเขาเนาะครับผมก็รู้สึกรู้สึกแบบเออรู้สึกรู้สึกดีครับที่ที่ที่เราได้มีส่วนร่วมใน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 ซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ผมดีใจกับทุกตัวละครเลยครับที่วันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่เราจะได้ส่งพวกเขากลับเข้าไปสู่โลกของนิยาย มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็นการสร้างความทรงจำ
ครับ
ครั้งสุดท้ายของพวกเรากับทุกคนที่จะส่งตัวละครกลับไปครับมันก็ค่อนข้างจะทัชนิดนึงครับ
อ่ะฮึบก่อนฮึบ
ฮึบไม่ผมไม่ผมไม่นี่แล้ว
ฮึบ อ๋อโอเคครับ
กับปรากฏการณ์เรื่องคาธที่หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดี กระแสพูดถึงค่อนข้างแบบ
เยอะ
เยอะมากเลยความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเกินความคาดหมาย <laughs> ครับผมใช่จริงๆเราในในฐานะนักแสดงเราเราทำการแสดงไปเนี่ยเราแค่อยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไป อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจความหมายในในสิ่งที่เราต้องการจะจะสื่อ จริง ๆ แค่นั้นก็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 มากเพียงพอแล้วที่แบบในในฐานะที่เราเป็นคนทำงานครับ ใช่แต่พอทุกคนแบบตอบรับอย่างโอ้โหดีดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันมันก็ fulfill แบบขึ้นไปอีกครับผม
ใช่
แต่อย่างก่อน
ช่วงนี้เฟิร์สรู้สึกเฟิร์สจมกับ Twitter
เออ
เป็นเวลานานมากตอนหนึ่งวันครับ เพราะว่าเฟิร์สเข้าไปส่องทุกคนที่พูดถึงพวกเราแล้วก็พูดถึงตัวซีรีส์รู้สึกว่ายิ่งอ่านแล้วเรายิ่งอินไปกับการที่เราเล่นมันเหมือนกับว่าทุกคนเห็นถึงความพยายามของพวกเราเข้าใจถึงตัวละครที่พวกเราต้องการจะสื่อ มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากขอบคุณ
อืม
ที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ซีรีส์ของพวกเรามันมาถึงจุดนี้ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้อย่างก่อนหน้านี้อะค่ะคือเคยดูไปแล้วครั้งหนึ่งแต่นี่แฟนๆมาดูมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรา
เออ
ยังไงบ้าง
เราปรากฏการณ์ที่แบบว่าแฟนคลับมามาร่วมดูอยู่กับเรา
ตกใจครับ ตกใจที่ผมเห็นทวิตเตอร์ว่าแป๊บเดียวทุกที่นั่งจองเต็มหมดแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันโอ้โห
ก็เหนือความคาดหมายอีก
ใช่
<laughs> ครับก็ก็เลยแบบก็เลยคิดว่าตอนแรกจะโชว์มี mini show อะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องเป็นแบบ
ใช่
big show แล้วครับ
ก็ตอนตอนแรกตอนแรกที่ว่ากันว่าจะตีลังกาเข้ามาแล้วก็กระโดดตีลังกาอีกสองที ตอนนี้
จริงๆจะโหนโหนเชือก
สลิงลงมา
น่าจะสลิงลงมา
ใช่
ครับ
ทีนี้ก็คือไม่ใช่สลิงกระโดดลงมาแทน
นีโอครับ นีโอเดี๋ยวนีโอโหนลงมาให้ดู
คนสลิงจะขาด เอาตัวเบาๆดีกว่า
เตรียมสคริปต์กันหน้างานเลยทีเดียว
ครับ
ครับผม
ต้องไม่เล็กแล้วเพราะว่างานเราใหญ่มาก
อ่ารอดูโชว์กันดีกว่าครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจเตรียมโชว์ให้แน่นอนครับ
ครับ
คนอื่นๆบ้างกับความรู้สึกวันนี้
ครับ
อ่ะ
วินพลอย
ตัวแทนเลยค่ะ
เจ
อ่านี่ครับ
อ่ะเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาลูกอ่ะ
เจไม่ต้องเขินเจไม่ต้องเขิน
ฮะเจ
ยิ้ม
เป็นตัวแทนเลยค่ะ
อ่ะช่วยกันช่วยกันเหรอลูก
พลอยเดินเดินขึ้น
เออในฐานะที่เราเป็นนักแสดงในเรื่องนี้นะแล้วพอมันมีกระแสตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็อย่างที่น้องบอกค่ะว่าเหนือความคาดหมายมาก ๆ ค่ะ ก็ อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็ทุกการสนับสนุนที่ทำให้มาถึงจุดนี้ค่ะ แล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีของนักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับก็ เอ่อรู้รู้รู้สึกใจหายเหมือนกันครับว่าครั้งนี้เหมือนเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ คือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้แต่พอมันผ่านมาจริงๆมันรู้สึกว่ามันเร็วมากนะครับแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหมือน เอ่อให้ความสำคัญแล้วก็รู้สึกชอบทุกตัวละครแล้วก็ชอบเรื่องราวของคาธครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
วินครับผม
ก็ดีใจครับที่ว่าจริงๆก็คือ ตั้งแต่แรกก็นั่งดูแท็กทวิตเตอร์ดูกระแสมาตลอดแล้วยิ่งดูแล้วเหมือน ซีรีส์ก็ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนก็รักทุกตัวละครเลย ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
จะมีหลายคนรู้สึกว่าซีรีส์เราเป็นตัวแทนของการตั้งคำถาม
ถามอ่า
หลายๆอย่างทั้งฝั่งตัวของคุณครูเองก็ตามหรือตัวฝั่งนักเรียนก็ตามอืมเรามองยังไงครับในฐานะคนเล่นเนาะ ว่าที่เขาแบบเหมือนทิ้งแง่คิดอะไรให้คนดูเยอะ
คือซีรีส์มันไม่ใช่ซีรีส์วายธรรมดา มันซีรีส์วายที่มีแง่คิดตลอด แฝงไว้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ถ้าทุกคนได้ รับสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปนะคะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก ๆ ที่ทุกคนรักตัวละครของเรา แล้วก็รักสิ่งที่เราสื่อออกไป ทุกคนสามารถตีความหมายที่เราสื่อออกไปได้หมด มันเป็นอะไรที่พวกเราประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมาก ๆ ค่ะ
ในในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อันนี้โอหลุยส์เข้ากลาง
อ่า
เครียดสองคนนี้ทำไมดูเครียด
มันก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ยังไงวะ สิทธิการกระเทียมของเขานี่คือยังไง
เท่าเทียมเท่าเทียมมันดูเครียดไง ตอนนี้บรรยากาศมันแบบเอ๊ะมันจะดูดราม่า มันมันมันจบทำไมมันต้องเศร้า มันต้องมีความสุขด้วยกันสิ
เอาพวกเรา
เออ
เอาพวกเรามากลางดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงเรื่องสิทธิความเท่าเทียมมันเป็นยังไงเพื่อน
ก็จะบอกว่า อี พี ที่ผ่านมา อี พี สิบเอ็ด นี่ต้องบอกว่ามันถึงจุดพีคของเรื่องเลย
ครับ
อ่าอย่างที่ตัวละครผมตัวละครถั่วพูเป็นตัวละครที่ยืนสายกลางมาตลอดเลย
ใช่
ใช่ และ อี พี สิบเอ็ด เนี่ยเป็น อี พี ที่เขาแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาเนี่ย อ่ะจะเลือกฝั่งแล้วนะเขาไม่สนใครทั้งสิ้นเลยว่าจะเป็นยังไงขอแค่ความถูกต้อง
อืม ใช่
แล้วก็เพื่อให้เรื่องนี้มันจบเขาก็คือถือว่าตัวเองเนี่ยยอมเป็นผู้เสียสละ
อืม
ที่ทำให้เรื่องนี้มันจบ
ใช่
อ่าแต่ว่ามันจะจบแบบไหนมันจะจบยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ดูเลย
ใช่ยังไม่รู้เรื่อง
ดูพร้อมกัน
ใช่
ครับ
คนแอบเสียใจไหม
ไอ้นะ
ที่เขาเสียสละอย่างเงี้ยเราก็แอบเป็นห่วงอยู่นะ
น้อยๆครับ
น้อยน้อยคืออะไรอ่ะ
อาจจะน้อยๆครับไม่ไม่มากขนาดนั้น
อย่าปากแข็งได้ไหมนายบรูซเวน
โอเค
อ่ะสลับกันมาทางเฟิร์สครับฟังลูก
โถ่ให้จบแล้ว
ไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวพามาใหม่
ยังไม่จบ
เดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมา
เดี๋ยวพามาใหม่
แต่ว่าเรื่องเคมีฟินจิ้นก็ไม่น้อยสำหรับคู่เรา
ครับ
เออ
เอา
สองคู่เลยแหละ
หรอ
สองคู่เลยแหละเออ
หรอจริงๆหรอครับเยอะมันมันจริงๆมันมันไม่น้อยหรอ
ก็มี
เออมีบ้างเนาะ
ผมรู้สึกว่าหลังกล้องมันจะเป็นทะเลาะกันดีตีกันตาย
ครับ
หน้ากล้องไง
หน้ากล้องก็ฟินอยู่นะ
หน้ากล้องก็ทะเลาะกันดีตีกันตายเหมือนกัน
ครับแล้วจริงๆอย่างที่บอกครับเป็นมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับทะเลาะกันเป็นคอนเทนต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสีสันครับผม
อ่า เป็นเพื่อนกันมานานมันจะเนิ่มๆกันไปเรื่อยๆมันก็เออ
เออครับ
เฮ้ยฉันเบื่อนายแล้วว่ะเพื่อนอ่ะงั้นเราลองทะเลาะกันดูหน่อย
เออครับ ใช่ก็สนุกดีครับ
อ่ะ หรอ
ครับผม
แต่แต่หลายคนก็ฟินนะฉากแบบว่ามุ้งมิ้งกันบนบนเตียงอะไรยังไงอะเราอะฮะ
จักรจีดีครับ ครับผม
มันชอบชิงความเป็นอายันอักครับ
เออ
ครับ
มันชอบมีความแบบ
เขาไม่ไม่ให้เป็นอักอายันไง
เขาเขาชอบมีความแบบชิงชิงแบบอายันอักแบบบอกผมว่าอ่ะผมยอมคุณผมยอมให้เป็นอักอายันแต่พอเข้าซีนไปปุ๊บเนี่ย
เปลี่ยนโพด้วย
ชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอด
จริง ๆ ผมก็เล่นตาม character ที่ผมแบบที่ผม
ไอ้ปะทอง
จริง ๆ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมก็ผมยอมเขาแหละผมอ่ะได้หมดแต่ว่าดันเล่นออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
ไอ้ไอ้ปะทองไอ้ปะทองอย่าพูดว่ายอม ถ้านายไม่ได้ยอม
อ๋อ
ดูเป็นสายลุกไปนะเราอ่ะ
ครับเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับเออ
ครับ
เป็นไงเขามองเขามองว่าตัวตัวนายนายเอกลุกมากไปอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวเล็กลุก
อะไรนะครับอ๋อเหรอ
เล็กดูลุกมาก
จริงเหรอแต่จิเออมันอาจจะด้วยภาพที่มันออกมาแต่จริงๆสายตาสายตาของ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 อาจก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่
คือเขาเล่นทางสายตา
ต้องดูใช่ครับ
ครับ
แล้วทุกวันนี้สรุปสรุปเราใครใครโพยังไงทุกวันนี้ตกลง
เขาเขาเขาสลับโพไหมตกลง
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมให้ทุกคนตัดสินกันได้เลยครับ
สลับโพ
เพราะว่าพวกเราสองคนก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ครับก็ให้มันเป็นไปตามที่มันจะเกิดขึ้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
เออเราเป็นไอ้เต้าตัวใหญ่แต่ดูแบบ inner เวลาเล่นดูตัวเล็กนะเออ
ก็บางซีนผมก็ยอมยอมเขาตัวเล็กบ้างเท่านั้นเองครับ
เอ อ
ยอมให้ก่อนครับ แต่ยอมมานานไปแล้วเนี่ย
เพราะบทหรือว่ามันยอม
ยอมเพราะบทหรือว่าสถานการณ์มันพาไป
เออ
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวอักมันจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองครับเลยทำให้คาเบ็ดนั้นมันอาจจะทำให้ดูตัวเล็กขึ้น
อ่า ครับ
เพราะว่าฉันชอบนายนะ แต่ว่าฉันก็แสดงออกไม่ได้หรอกไอ้คาเบ็ดตรงเนี้ยครับมันทำให้เราอาจจะดูตัวเล็กขึ้นในขณะที่อายันเนี่ยเขาพุ่งตรงได้เลยว่าเขาชอบชัดเจน
อ่า อ่าใช่ใช่ครับ
คู่นู้นก็ไม่เบานะประกาศ
คุณนึกว่าไม่ธรรมดา
อ่ะกลับมา
คุณนึกว่าธรรมดา
ยังไงวะเพื่อน
กลับมา
เพื่อนเวลาแล้วเพื่อน
ไม่เบา
ยังไงวะ
แป๊บหนึ่งพุ่ง energy ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง
มามามันหนักยังไงวะ
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
เออเคมีจิ้นฟินก็ไม่เบาเราคู่เราเนี่ย
อ่า
เราไม่อยากน้อยหน้าคู่หนึ่งอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับผมยิ่ง อี พี สิบสอง นี้ต้องบอกว่ายอมไม่ได้เลย
ยอมไม่ได้
อ่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
อย่าพูดดิ
เอาเลย
เอาจริงกับ ผมเนี่ยไม่อยากมาดู อี พี สิบสองที่โรงก็เพราะว่าไอ้ซีนนั่นแหละ
จริงเหรอ
เฮ้ยซีนไหนหรอ
ขนาดไหน
มันขนาดไหนซีนนั้นมันขนาดไหน
spoil นิดนึง
เราจะบอกทำไมล่ะครับ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เหมือนเอาตัวเองมาเล่น
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคาธมี อี พี สิบสองเนี่ยเราดีใจมากแบบเฮ้ยโหได้ดูพร้อมแฟนๆทุกคน
อ่า
มานั่งนึกดูอีกทีเฮ้ยสิบสอง
มันมีอะไรนะ
มันมีอะไรนะ
เรียกว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นคือกำไร
โอ้โห ข้อมือเลยขอโทษขอโทษครับ
ลามไปถึงสร้อยคอ
สร้อยคอนี่
ฟินฟินรัดคอกันไปเลย
เออ
อืม
เรียกว่าคือตั้งใจทำให้มันแบบสุดท้ายแล้วคือ มีเป็นการจุดลงเอยที่ดีเนาะมีความสุข
โอ้ไม่บอกครับ
อ่าไม่
บอกได้ไง
อาจจะรัดคอตายก็ได้ฮะ
ไม่แน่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  อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เราไม่อยากพูดหรอกมันจะมีความสุขเราพูดไม่ได้จริง
เนอะ
เราก็ไม่ได้อยากพูดด้วยมันจะทุกข์เราก็พูดไม่ได้จริง
เออแต่นี่พูดไม่หยุดเลย
น้อยน้อย
ครับผม
เออตลกเลยแต่ อี พี แล้วแล้วมาคุณก็บอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้วนะ
ไอ้นะครับ
อี พี ที่แล้วเอ้ย อี พี ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนกันไปแล้ว
อืม
ใช่ไหม
เป็นแฟนกันแล้วครับ
เออ
รู้ไหมเนี่ยรู้
ใช่ไงรู้
เคยดูไหมเนี่ย
รู้ก็ตอบว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
ถูกแล้วเออ
ใช่ครับ
ในความสัมพันธ์มันก็เป็น
แต่ยังว่านะครับคนเราคบกันแต่งงานกันยังเลิกกันได้
แฟ เฮ้ย
ภาษาอะไรกับการเป็นแฟนกันฮะ
เฮ้ย
เราคบกันหนึ่ง อี พี
เฮ้ยไม่เป็นไรนะนาย
โอเคโอเค
มาเวเศร้าเฉยเลย
โอเคโอเค
ดึงดราม่าก็มี
หักมุมซะแล้ว
อะไรนะ
หักมุมซะแล้วอืมครับ
อ่ะโอเค
เอาว่ารอลุ้นกันดีกว่าครับ
ครับผม
ครับ
งั้นก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามคาธมาจนถึง อี พี สุดท้ายเลย
เขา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 
ไปเลยเขาตั้ง
ผมรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเล่นเล่นต่อตัวต่ออยู่เลย
ครับ
ไปเพื่อนช่วงนี้เพื่อนผมพูดเก่งแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนผมให้เพื่อนผมเนี่ยเป็นตัวแทนขอบคุณดีกว่า
โอ้ซ้อมมาแล้วมา
ครับผมก็
เอเจจะแปลเป็นอังกฤษให้อีกทีนึง
โอเค
อ่าโอเคเราลองดู
เอาเลยเอาเลย
ครับมา
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้คือ
แปลให้แปล
อ๋ออันนี้เอาจริง
เอาจริงเอาจริงอ่ะอ่ะลองดู
อ่ะมา
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับเออที่ที่ติดตามซีรีส์เรื่องคาธกันมาตลอดนะครับ
อันนี้อันนี้พูดได้ยังครับก็อชรุด
โอเค
โอเค
ไม่น่ารอดเอาธรรมดาดีกว่า
เดียวเดียวพอพอ
อ่า
มันจะฮาเกินไป
อ่าครับผมก็ก็ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่ที่เดินทางกับพวกเรามาแบบไกลขนาดนี้แล้วก็แบบวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ก็มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆ
ไปร่วมกัน
ร่วมกันครับผม
ครับมาลุ้นกันครับว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกมายังไงครับ จะหวานจะหวานแบบอุ้ยฟินจังเลย หรือจะออกมาขมขื่นให้ต้องเคล้าน้ำตา ก็รอติดตามชมกันนะครับ
อยากเออแล้วก็อยากฝากถึงอะไรแฟนๆที่เขารู้สึกว่าซีรีส์เรามันสร้างความสุขให้เขาบ้างตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
อืมคือผมเห็นในทวิตเตอร์ครับว่าคนจะทวิตกันว่าวันนี้วันศุกร์แล้วฉันจะได้ดูคาธแล้วคือหลังจากนี้เนี่ยทุกวันศุกร์มันอาจจะอาจจะอาจจะไม่มีคาธให้ดูแล้ว
ครับผม
ทุกศุกร์ที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกชื่นชอบแล้วก็อยากกลับไปรับชมอีกครั้งเนี่ยสามารถกลับไปรับชมได้ที่วิวครับ ก็ยังมีดูให้ดูย้อนหลังอยู่เสมอครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆ วันนี้ตอนจบแต่พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนครับพวกเราก็ยังเนี่ยครับก็ยัง
ยังอยู่
ยังเห็นหน้าอยู่ครับ
ยังอยู่
ผมใช่ใช่ก็เนี่ยแหละครับอยู่สร้างรอยยิ้มให้
ยังอยู่ยังอยู่
ครับผมก็ยังอยู่ให้ทุกอยู่สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับครับผม
ขอบคุณค่ะ